คลิป Q&A มาแล้วนะครับ เผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วที่ผมบอกให้มีผู้ติดตามครบ 300 คนผมจะทำ Q&A ใช่ครับ มันมาถึง 315 คน แล้วผมจะมาทำ Q&A นี่คือคลิป Q&A ครับ บอกกฎก่อนคือคุณห้ามมีคำหยาบคายหรือคำหยาบและห้ามด่าผมนะครับอันดับแรกเลย ต่อไปนะครับให้คุณมีคำว่า Q&A แล้วใส่คำถาม คำถามสามารถถามได้ 4 อย่างนะครับ ประมาณนี้หลังจากนั้นก็จะถามนู่นถามนี่ได้แต่อย่าถามบางอันนะครับที่เป็นคำหยาบนะ ไม่รู้แล้วว่าจะทำอะไรต่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปตอบในคอมเมนต์นะครับให้คุณพิมพ์คำถามในคอมเมนต์นะครับ แล้วผมก็จะถามแล้วผมก็จะตอบหมดเลยนะครับ แค่นี้นะครับ